สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนากข85ข้างเคียงนะครับก็ตอนนี้98วันนะครับเพราะว่าหว่านพร้อมต้อม นะครับดูครับของต้อมมาเหลืองแล้ว MR เห็นไหม อันนี้เป็นกข85นะครับกข85ในฤดูกาลนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับฤดูกาลนี้ไม่เป็นอะไรเลยต้อมไปดูมาทุกแปลงนะ85ฤดูกาลนี้ไม่ต้องทำอะไรเท่าไหร่เลยนะครับเขาเป็นข้าวที่ดูแลตัวเองดีมากนะครับสู้หญ้าได้ดีด้วย นะครับแปลงนี้รู้สึกว่าจะฉีดยาไปแค่ครั้งเดียวเองมั้งครับเนี่ย แปลงเนี้ย แล้วข้าวสวยด้วยข้าวสวยข้าวเขาไม่ค่อยเป็นไรด้วยฤดูกาลนี้อย่างที่ต้อมบอกว่า ทำง่ายนะครับเชื้อราก็ไม่เห็นมีเท่าไหร่นะครับมีน้อยมากนะครับน้อยมากฤดูกาลนี้กข85อายุเก็บเกี่ยวอยู่ที่ประมาณ100ในฤดูกาลนี้นะครับประมาณ110วัน นะครับฤดูกาลนี้ประมาณ110วันก็ จะเก็บเกี่ยวได้นะครับส่วนราคานะครับห่างจากข้าวเบอร์อยู่ประมาณ 200-300 นะครับ ที่แถวบ้านต้อมนะครับก็อยู่ในเรทประมาณ ตอนนี้ประมาณ 6,000 นะครับ 5,000 กว่าถึง 6,000 นะครับตอนนี้นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะขยับหรือเปล่าการดูแลจัดการง่ายไหมเรื่องของการใส่ปุ๋ยกข85เนี่ยเขาไม่ค่อยชอบความงามเท่าไหร่ก็คือหมายถึงว่าไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะจนเกินไปนะครับ85นะที่เคยทำมาเหมือนกันนะครับ ลักษณะเด่นของเขาเนี่ยก็คือ เขาว่ามองเหมือนจะเห็นเขาเรียกว่าเม็ดไม่เยอะเนี่ยครับเห็นปะเหมือนรวงนึงอะรวงนึงเม็ดจะไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ผลผลิตเนี่ยน้ำหนักเขาได้น้ำหนักกข85เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยนะครับน้ำหนักเขาได้นะครับรวงยาวนะครับรวงยาวอยู่นะครับถ้ามาเปรียบเทียบกับ107นะครับต้อมมองว่าอันนี้น้ำหนักดีกว่า นะครับ85เนี่ยดีหนักกว่านะครับแต่อายุการเก็บเกี่ยวเขาก็จะหนักกว่าประมาณ 10-15 วันนะครับอันนี้ก็อยู่ที่การดูแลด้วยนะครับเรื่องของการใส่ปุ๋ยฉีดยาอันนี้ก็เกี่ยว นะครับอยู่ที่แปลงดินอยู่ที่แปลงนาด้วยนะครับแปลงนี้รอบที่แล้วเขาไม่ได้ทำ นะครับเขาปล่อยนาหมักไว้นะครับก็ปุ๋ยก็ไม่ค่อยเปลืองเลย นะครับเนี่ยครับอย่างสวยๆเลยกข85นะครับคือฤดูกาลนี้85เชื้อราไม่มีเลยตั้งแต่เล็กเลยทำง่ายนะครับทำง่ายมากๆนะครับแล้วการใส่ปุ๋ยฉีดยาของเขาเนี่ยที่ต้อมดูนะ ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ต้องไปใช้ยาอะไรเยอะนะครับดูดิเห็นปะ ไม่มีเม็ดดำด้วย เห็นไหม เนี่ยครับ85ยังน่าทำอยู่ทำหน้าหนาวได้ไหมมีพี่ๆได้สอบถามหน้าหนาวแถวบ้านต้อมเขาก็ทำกันเยอะนะ สำหรับ85แถวบ้านต้อมทำกันเยอะแต่ถ้าราคาอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่เขาจะหันไปทำข้าวเบอร์กันหมด อย่างพวก5451นะครับเบอร์5เบอร์20อะไรพวกเนี้ย เขาหันมาทำแบบนี้กันเพราะว่ามันเก็บเกี่ยวไว้แล้วราคาห่างกันประมาณ 200-300 เนี่ยเขาทำข้าวเบากันดีกว่า นะครับแถวบ้านต้อมนะครับกข85เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ยัง ไม่หนีไปไหนนะครับ ยังติดใจชาวนาอยู่นะครับสำหรับกข85นะครับ ก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ส่วนในพี่น้องๆท่านไหนนะครับ สนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากกระชากกอนะครับ หรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยเคมีธาตุรองหรือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนอยู่ใกล้เคียงต้อมพิกัดลาดยาว ลาดยาวนะครับ เข้ามาดูพันธุ์ข้าวได้เลย ตอนนี้ต้อมมีพันธุ์ข้าวแล้วนะครับต้อมมีพันธุ์ข้าวจำหน่ายนะครับ เข้ามาดูแปลงได้นะครับ เข้ามาดูพันธุ์ข้าวได้นะครับ หรือจะเข้าไปหาลุงนะครับ 0994199366 0994199366